ครับทุกคน
สีม่วงมาเลย
<laughs> ตอนแรกคิดว่าจะกลับไปย้อมสีขาว แต่แบบมันซ้ำสีม่วงเลย
แต่
อยากจะรู้
ว่า
ว่าดิฉันเนี่ยมีประสบการณ์เดินป่าครั้งหนึ่งคือจะเป็นจะตายขึ้นอย่างเดียวเลย วันแรกอะน็อก
เป็นไง เป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจสุดๆ ครั้งแรกก็คือเลิกเลย
ใช่ เลิกเลย มีโอกาสไปอีก
ก็จะจากนั้นมาชวนมามันก็ไม่ไปแล้วมึงกูชวนมึงไปแล้วค่ะแต่ไม่ไป
ใจไม่ถึงไง ก็ดูเขาไปกันสิบเอ็ดวัน วันนั้นไปสามวันยังจะตายอยู่เลย แม่ก็เลยอยากรู้ว่าเวลาเขาไปกันยาวๆใช่ไหมอย่างคลองยันเนี่ยเขาต้องเอาอะไรไปบ้าง เพราะมันหลายวันถูกไหม
เออใช่หลายวันมาก
อืม
ถ้าไปล่าสุดใช่ปะ
อ่ะ
ที่เดินก็คือเดินสิบวัน
อืม
เอาอะไรไปบ้างก็เอาของไปน้อยมากเพราะว่าไม่อยากให้กระเป๋ามันหนักเพราะว่าเราต้องแบกเอง
อืม
ชุดนอนชุดหนึ่งแค่ชุดเดียว
กินอะไรวะ
แค่ชุดเดียวเท่านั้น แล้วก็ชุดเดิน ชุดเดินก็มีชุดเดิมก็แต่ว่าเปลี่ยนแค่กางเกงมีสองตัวเลกกิ้งเพราะว่ามันต้องเปียกทุกวัน
อืม
แล้วลองคิดดูดิเปียกเปียกทุกวันอะแค่คิดก็
อ่ะฮะ แต่มันก็สนุกปะ
อับ สนุกไหมสนุกมากก็แบกของที่จำเป็นไปพวกเปอ๋อมีถุงเท้ากันทากเพราะว่าทากดุมาก
ใช่ อ่ะฮะ ไม่ถูกเออทากเลยอะ
บอกเลยว่าดุมากเกาะยันหัวที่อื่นจะแบบแค่ขา ทีนี้คือโดนแบบพุงเอยขาเอย
มันเข้าไปข้างในได้ไงวะ
กูก็ไม่รู้เพราะว่าเวลาเข้าไปแล้วเราไม่รู้สึกอะ
เราเดินใช่ปะ
เออ มันจะรู้สึกอีกทีตอนที่เห็นแล้ว
อ่ะโอ๊ยกลับเอากลับบ้านไปด้วยเพิ่งมารู้สึก
ไม่แล้วมันจะรู้สึกแบบว่าคันมากเว้ย แล้วตรงนั้นคือแบบชุมแบบตัวเล็กตัวน้อย
อืม
แล้วมันมีทากหลายชนิดมาก ทากตัวเล็กๆที่เป็นเข็มๆก็มี ยันตัวใหญ่เบ้อเร่อก็มี ก็ต้อง
ไม่กล้าเดินป่าเพราะงี้เลยนะ
จริงเหรอกลัวทากใช่ป่ะ
แบบชอบดูหนังอะที่มันเข้าไปในหูเข้าไปอะไรเงี้ยแต่ซึ่งมันเข้าไปได้จริงๆใช่ไหม
เออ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 ไม่ ก็มีอยู่ในหูกูอยู่ว่าตอนเนี้ย
หรออ่ะเป็นงั้นไป
<laughs> ไม่รู้ คือมันก็อาจจะได้แต่ว่า
มันไม่ได้เกิดขึ้นกับเรา
หรือเปล่า ก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs> ก็ไม่ได้มีแค่ทากปะมันมีเห็บลมใช่ไหม
ใช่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 เห็บเห็บลมเคยโดนกัดแล้วนี่เป็นไง
เคยโดนกัดแล้ว คัน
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 แล้วตอนตอนกัดรู้สึกปะ
ไม่แต่มารู้สึกทีหลังตอนเขาบอกระวังนะครับ
เออ
ก็เอาละ
<laughs> พอ
เริ่มละ
พอตอนบอกระวังนะคะคือคือกัดไปแล้ว
เริ่มเริ่มดูเริ่มเช็คเออใช่ใช่ตอนขึ้นไปมันเหนื่อยไง
คือกัดไปแล้วนะ
มันมีกินอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าแบบแบบมีแรงขึ้นมารู้ตอนนั้นไปกินซูกัสแต่นาทีนั้นอะซาลาเปาที่มันแบบซาลาเปาร้านปีอะเอออร่อยด้วย
มาพก แข็งแล้ว ไม่คือเวลาเหนื่อยๆมันกินอะไรมันก็อร่อยปะกินอะไรก็ได้เลยอะที่แม่งอยู่ในกระเป๋าอะนี่ซื้อขนมไปเยอะมากเลยเว้ยสองวันหมดมึงแล้วอยู่สิบวันสองวันหมดแล้ว
เออเข้าใจ อืม ไม่ไหว ไม่ไหว แล้วพวกเมนูอาหารเวลาเรานอนอะเออเขากินเขาทำอะไรกินกัน
เขากินอะไรกันบ้างใช่ปะ ก็มีหูฉลาม
เอาหูฉลามขึ้นไป
เออ
ดีๆทำไปเล่นไป
<laughs> อาหารที่กินเหรอ ก็เป็นพวกอะไรง่ายๆ เขาก็จะพกเนื้อสัตว์ไปใช่ป่ะ แต่ว่าเอาไปทำไปทำให้มันสุกแล้ว เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเอาเนื้อสัตว์แบบดิบๆเข้าไปอ่ะ
อืม
มันจะเป็นที่ล่อตาล่อใจของของน้องๆทั้งหลาย
<laughs> ของน้อง
ก็เลยต้องทำแบบว่าเนื้อแดดเดียวอะไรอย่างเงี้ยไป
<laughs> อ่า
แล้วก็ไปทำแบบผัดกะเพรา แกงอะไรเงี้ยเออใช่แต่ว่าหลังๆแล้วอ่ะพอเสบียงมันหมดใช่ป่ะเราก็ต้องหาของป่ากินละ
ไส้กรอกอะไรก็ว่าไป ผักอะไรเงี้ยเหรออร่อยนะเว้ย
ผักกูดแล้วผักกูดอร่อยมากคือทุกอย่างเป็นผักกูดคือชอบกินมากใช่
เจออะไรกินนั้นนั้นอะ
เพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วหมด
อืมนาทีนั้นอะไรก็อร่อยอ่ะ
เสบียงเสบียงหลังๆเริ่มหมดแล้วก็เลยกินแบบว่าผักกินหญ้าเท่านั้น
ก็ง่าย
เออก็ต้องกิน
ก็ต้องก็ต้องกินอ่ะก็ต้อง feel เข้าค่ายลูกเสือ
อะไรอย่างนั้นอะโหข้าวไข่เจียวตอนเดินเหนื่อยๆเดินขึ้นมาคือสุดยอด
ต้มว่าไป เด็ด อืม
ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยมึงแค่ขอแค่แบบยำปลากระป๋องกับข้าวไข่เจียวคือ the best
เออ จบ เราพูดถึงข้าวแล้วต้องเป็นที่นอน
อืม
ส่วนนอนยังไงที่ไหนตรงไหน
ตอนที่ไปครั้งนี้ก็คือนอนเปเคยนอนเปปะอยากนอนปะ
ไม่ ไม่
ทำไมอะ
ปวดทาก
มือมันไม่ขึ้นอ๋อมันก็อาจ
อ่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มันก็อาจจะขึ้นมาว่างเออเออมันมีขึ้นมาบ้างแต่เราก็เห็นไง
<laughs> อ่า
เออแต่ว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนอนเปครั้งแรกก็ที่นี่แต่ที่น่ากลัวคืออะไรรู้ปะสุดตัวแล้วเป็นคนกลัวผี
อ่าเข้าใจ
แล้วพอเวลาเรานอนอย่างเงี้ยเออมันต้องเป็นผูกกับต้นไม้กับต้นไม้ใช่ปะแล้วมันก็จะเห็นเป็นต้นไม้อะเข้าใจปะ
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วมันก็จะจินตนาการมาแล้วคนอื่นคนก็ชอบเล่ามาว่าแบบเออโผล่มาตรงนี้ตรงนี้แล้วมันก็จะคิดว่า
อ่าเข้าใจเข้าใจ เจออะไรมาบ้างที่นี่เออเออเออเข้าใจ
เอ๊ะมันจะโผล่มาฝั่งไหนวะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เขาจะมาหาเราหรือเปล่า
เอ้ามึงไม่กลัวเหรอ
กลัว กลัว
<laughs> อยากอยาก
ไม่ไป
อยากไปลองผูกเปปะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
กลัวดิ
เปิดประสบการณ์นะเว้ย
ไม่เป็นไรหรอกดูหนังเอาเขาน่ากลัว
แล้วมันมีเหมือนวันที่สองมั้งก็ผูกกับต้นไม้ใช่ป่ะแล้วมันก็มีรอยเหมือนรอยรอยข่วน
ของสัตว์เหรอ
ใช่ไว้แล้วอ่ะ
แต่เราก็ไม่คิดแล้วว่าสัตว์ปะ
สัตว์ดิก็มันเป็นสัตว์
เราจินตนาการไปเรื่อยแล้วว่าถ้าอยู่ตรงนั้นอะหรือว่า
ผีข่วนเลยเหรอ
เอาจะไปรู้เหรอดูหนังเยอะ
โอ้โห
ไม่เคยดูหนังไอ้นี่เหรอต่างประเทศนี่เลยชับ วูล์ฟเวอรีน
ทำไม หรือมันเป็นวูล์ฟเวอรีน
ไม่เออเป็นไปได้เขามาไทยเหรอ fan meet
ว่าจะมาเที่ยวเปล่า
จัด fan meet แล้วมั้ง
เออมันก็มันก็เป็นรอยซึ่งมันก็น่ากลัวก็คิดว่า
คงเป็นงั้นแหละ มันก็กลัวทั้งสัตว์ทั้งทั้ง
ใช่ใช่ใช่
อะไรเต็มไปหมด
แต่ตรงนั้นน่ะน่าจะกลัวสัตว์มากกว่าไม่ไม่หรอกพอๆกันอะ
อืม เนื้อก็พอเจออันไหนกลัวนั้น
เออ
<laughs> คิดไปหมด
แล้วมันก็แบบพอมันด้วยความที่มันมืดด้วยอะแล้วเสียงในป่ามันจะมีแบบเสียงเยอะเสียงนกเอยอะไรเอย
อ่าฮะ เสียงสัตว์ต้นไม้อะไรลม
ใช่แล้วเสียงตอนกลางคืนเราก็เริ่มระแวงว่าสรุปเป็นเสียงลมหรือเสียงเดินหรือเสียงอะไรวะอะไรวะ
เออเข้าใจเข้าใจสรุปใครเดินอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออสรุปแบบใครเดินหรือเปล่า
อืมเข้าใจ
แต่จริงๆอาจจะเป็นใครเดินก็ได้
สัตว์ที่แบบเห็นที่นั่นที่แบบว่ามันเป็นที่เขาอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วคือสัตว์อะไรบ้าง
ที่เจอเลยก็มีหมี
หมี
เออหมีอยู่บนต้นไม้อยู่บนต้นไม้
เขาไม่ลงมาแบบ
ลงมาหาเราเหรอ
เออ
ไม่จริงๆเราคิดว่าสัตว์เขาก็คงกลัวเราเหมือนกันปะ
อ่าฮะสัตว์ประเภทไหนด้วยต้องดูด้วย
เออเออใช่รุ่นพี่ไปฉี่ก็เจอกวาง
อืม
กวางลงมากินน้ำมีอยู่วันหนึ่งที่นอนที่เปใช่ปะแล้วก็เหมือนวันนั้นก็นอนที่มันเหมือนมันใกล้น้ำแล้วมันก็นอนเป็นทางลงของน้ำเว้ยแล้วเสร็จตอนประมาณสักดึกๆได้ยินเสียงเดินฟึบฟึบฟึบเงี้ย
อ่าฮะ อืม
แล้วก็มีเหมือนแบบมีเสียงอะไรมาดมข้างๆข้างๆตรงหูพอดีดมแบบ
อือฮึ อ่ะฮะ รู้แล้วไม่ใช่ละกูว่าเริ่มไม่ใช่
กูว่าไม่น่าใช่ผีน่าจะเป็นตัวอะไรสักอย่างมาดม
เออ เอ
<laughs> แบบหนึ่งก็ไปเว้ยเหมือนเราก็เราก็ตัวแข็งอย่างเงี้ยกลัวไม่รู้ว่าแบบไม่กล้าเปิดไฟออกไปดูกลัวว่าเป็น
อ อ่ะฮะ อ่ะฮะ คืออ่ะ อือฮึ เสือ
เสือคงจะไม่เท้าดังขนาดนั้นหรอกควรจะเป็นแบบอะไรแล้วเขาแล้วแบบตกใจอะไร
อืม อ่ะฮะ
หมายถึงว่าเราตกใจ
เราตกใจ
ตื่นเช้ามาก็ไปถามเขาว่ามันคือตัวอะไร
มันก็ต้องมีรอยเท้าป่ะ
มีใคร มีใครได้ยินเสียงอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยเออพี่พานก็พาไปเดินไปดูตรงแม่น้ำตรงนั้นนะก็มีรอยตีนกวางไขปริศนาได้ว่าเป็น
อ่ะฮะ ตีนกวางที่ไป ใครไป เป็นน้องกวาง
เป็นกวางที่มาดมนั่นเองอ๋อบัวผุด
เป็นน้องกวางเออ อ๋อต้นไม้แดงๆป่ะ
สวยปะ
สวย
คือครั้งที่แล้วอ่ะไปอ่ะคือบัวผุดมันจะมีแบบมีเต็มไปหมดเลยแต่ว่ายังไม่บานสักอัน
นี่คือรูทเดิมเดิมป่ะ
ไม่รู้เดิมแต่ว่าหมายถึงว่าเป็นป่าเดิมใช่แต่ว่าก็ไม่เจอที่บานออกมาแล้วแล้วก็แบบสวยๆเลยแล้วสวยมากแดงอร่าม
มันมีอยู่แล้วที่นั่นอืม อืม อือหือ
แบบแล้วมีคนบอกว่ากลิ่นมันเหม็นเว้ย
เหรอ
เออ
ได้ดมป่ะ
ไม่ได้ดม
ไม่กล้าดมหรอหรือว่าอย่าเลย
ไม่ได้ไม่กล้าดมแต่ว่าเราไม่รู้ว่าว่าว่ามันต้องดมด้วยเหรอวะ
นั่นแหละดิ
เขาบอกว่ากลิ่นเหมือนอะไรเน่า
อืม
อืมแต่ว่าตรงนั้นก็เป็นที่อยู่ของแมลงวันนะแมลงวันก็เต็มเลยแต่ว่า
อือหือ อือหือ
ถ้าเดินผ่านอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้กลิ่น
อือหือ
ไปถ่ายรูปอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้กลิ่นอาจจะต้องเอาหน้าลงไป
อืม จุ่มลงไป
จุ่มลงไปดมแต่ว่าเราก็ไม่ได้ดมถ้าไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวจะจะลองดมว่ามันเป็นสรุปว่ามันมีกลิ่นยังไง
ซึ่งก็ไม่ได้ <laughs> อาจจะดม มีกลิ่นไหมเอออะไรที่แบบไปแล้วแบบกลัวที่สุด ที่รู้สึกว่าแบบอื้อหือขอไม่เจอเจอเลยดีกว่า
ก็ผีไง
แล้วสัตว์อ่ะ
ไม่สัตว์ก็กลัวคือมันก็คือว่าเป็นคนกลัวผีไง
อ่ะฮะก็เลยมาอันดับหนึ่งพุ่งมาก่อนเลย
เออแต่จริงๆแล้วเราสมควรกลัวสัตว์เพราะว่าได้ยินเสียงเสือด้วย
อ่ะฮะ เหรอ
ใช่ตอนแรกคิดว่าเป็นเสียงเครื่องบิน
ฮะ
แต่ว่ามันเสียงเหมือนเครื่องบินเลยเว้ยเสียงเหมือนเครื่องบินเลยว่าแต่ว่าเสียงเครื่องบินน่ะมันต้องอยู่ข้างบนแต่อันนี้คืออยู่ข้างล่างอืมแต่ว่าก็ไม่ได้เจอ
เหรอ อ่ะฮะ อ่ะฮะ อย่างนี้ อย่าเลย
ก็อย่าเจอเลยดีกว่าเออก็
อย่าเจอเลยดีกว่า ให้เขาอยู่ของเขา
ก็ไม่ก็ไม่ได้เจอที่น่ากลัวก็คือน่าจะเป็นช้างเจอรอยเท้าช้างลองคิดดูดิถ้าเท้าขนาดนั้นมึงตัวขนาดไหน
อ่า <laughs> นั่นดิอะไรคืออุปสรรคที่ลำบากที่สุด
สำหรับนี่อ่ะ
ใช่
คือ การใส่เสื้อผ้าเปียก
อ๋อเหรอเออไม่มันมัน
ง่ายปะ มันมันอาจจะเป็นมัน
มันก็ไม่นะมันแล้วแต่คนอะ
เออมันแล้วแต่คนนะแต่สำหรับเฟิร์นมันคือมันต้องใส่เสื้อผ้าเปียกๆทุกวันแล้ว
ชื้นอะ
แล้วมันชื้น
อับ
เออเข้าใจปะแล้วมันต้องใส่มันเป็นเกงลักกิ้งเว้ยแล้วเราอ่ะก็คือทุกวันเราต้องเปียกแล้วเราต้องใส่กางเกงตัวเดิมแล้วมันก็แบบแฉะเฉอะแฉะอ่ะแล้วตัวมันต้องแบบเปียกตั้งแต่เช้าแล้วอากาศมันหนาวเว้ย
อืม อืม อือฮึ อือฮึ
นั่นแหละก็คือยากเพราะว่าเดินนี่คือเดินอึดอยู่แล้วเดินทนไม่มีปัญหา
อืม อากาศมันเย็นปะ
อากาศมีสามฤดูก็คือร้อนมากแล้วก็มีฝนตกแล้วก็หนาวตอนกลางคืนคิดว่ามันจะหนาวเหรอวะมันไม่ใช่
มันป่ามันก็ต้องหนาวอยู่แล้วปะหรือไม่
ไม่ มันแล้วแต่ที่ทางเดินแต่ละวันก็คือไม่เหมือนกันเลยสักวัน
หนึ่งวัน อืม
วันแรกก็ขึ้นเขาขึ้นเขาวันที่สองก็เริ่มลงมาในน้ำแล้ว
อือฮึ
ในน้ำนี่คือเดินยากมากไม่ว่าจะลง
น้ำมันเชี่ยวใช่ปะ
ไม่ใช่น้ำเชี่ยวไม่เท่าไหร่แต่ว่ามันมีหินเว้ยมีมีทางที่มันจะมีหินเยอะๆซึ่งหินมันลื่นมากว่าจะรองเท้าโคตรดียังไงอะก็ลื่นอยู่ดีเพราะว่าหินมันลื่นล้มหลายดอกจริงก็อยากชวนซาร่าไปสักสิบวันยี่สิบวัน
อือฮะ อือฮึ อืม ครับ สามวันยังจะไม่ไหวเลยอะงง
ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยสักวัน
อืม
อืมก็คือเหมือนเหมือนตัดขาดโลกโซ
ก็ detox social detox มันก็ดีไปอีกอย่าง
เชียล ใช่ก็คือดีท็อกเลย
อืมแต่คนที่อยู่ในเมืองก็เมื่อไหร่ถึงโดนเสือกินหรือยังมีข้าวกินไหมอยู่อย่างนั้นอ่ะ หนึ่งอยู่กรุงเทพแม่โทรมาเฟิร์นเป็นไงมั่งป่านี้มีข้าวกินเปล่าอีกแป๊บนึงโทรมาเฮ้ยเขากลับวันไหนได้เจอตัวอะไรหรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้ไปรู้สึกว่าตัวเองคงไม่ไหวขนาดนั้นนะ
เริ่มจากที่เดิน
น้อยๆกัน
น้อยๆก่อนแล้วก็ค่อย
เช่นเดินสยามอะไรเงี้ยอืม
อันนั้นมึงก็ไปทุกวันอยู่แล้วอันนั้นคือมึงไปทุกวันอยู่แล้วค่ะ
อันนั้น ส่วนตัวชอบสัตว์แต่ไม่ชอบป่า
ไปสวนสัตว์ค่ะ
งงปะ
ไม่ต้องเดินเข้าป่า
ไม่หมายถึงว่าก็อยากเห็นสัตว์แบบรอยเท้าสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเออมันดูแบบน่าตื่นเต้นดีแต่คิดว่าแบบคงเดินไม่น่าน่ารักแต่คิดว่าคงแบบเดินสู้ไม่ไหวอะไม่อยากเป็นภาระใครด้วยแล้วผีอะมันก็ต้องมีแหละ
จริงๆมีตัวนาคด้วย ใช่มี
มันก็จะมีเรื่องเล่าปกติเขาจะมีเรื่องเล่าแบบเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
มาเคยเจอนะ
คือจะมี
ตำนาน
ก่อนไปเขาก็จะเล่าว่าแบบตรงนี้ตรงตรงนี้เป็นเหมืองเก่านะแล้วตรงนี้ก็จะมีนั่นมีนี่แต่ว่ามีคนเจอหลายคนมากเลยนะทริปเนี้ยที่ไปอ่ะ
พี่เคยเจอ เออ คุณเอาคุณเนี่ย
วันสุดท้ายคือเหมืองบางหอยซึ่งเป็นเหมืองเก่าแล้วว่าพี่ตุลาก็เล่าให้ฟังว่าเขาก็เคยเจอตรงเนี้ยเจอบ่อยเจอคนเดินเจออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเสียงเดินอาจจะเป็นเสียงสัตว์ก็ได้จริงๆปกติไม่ได้อะไรแต่เนี่ยคือเป็นคนที่กลัวผีแล้วก็กลัวว่าวันสุดท้ายเนี่ยมันคือที่นี่ไงแล้วเราก็จะกลัวมากเป็นพิเศษคือตอนกลางวันก็คือปกติเดินมาถึงแคมป์แต่พอตอนกลางคืนแล้วอ่ะบรรยากาศมันมันด้วยความที่เขาเล่ามาด้วยอ่ะแล้วเราก็กลัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออเราคิดว่าเออกูต้องนอนเร็วอ่ะต้องต้องต้องนอนเร็วให้ให้มันจบจบไปแล้วก็ตื่นเพราะว่าอีกวันหนึ่งก็จะกลับบ้านแล้ว
อือฮึ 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 บวกกับป่าความคิดเราอีกเออ อือฮึ อือฮึ
มีคนที่เป็นหมอไปด้วยบอกพี่ขอยานอนหลับหน่อยเพราะว่ากูอยากจะหลับแบบสนิทเลยถามพี่เขาว่าพี่ขายานี้คือหลับสนิทเลยไหมหนูขอแบบว่า
สนิทไปเลย เอาแรงสุด
สนิทแบบว่าไม่ต้องตื่นมาตอนตีสองตีสามให้มัน
ป๊อก จบจบกันไปอืม
ตกใจนะคะ ก็กินเสร็จ ก็ตื่นจนได้กูบอกเลยว่าไม่อยากตื่นมาตอน
อืม อืม <laughs> จัดให้เลย
เออมันก็ตื่นมาเวลานั้นจนได้อะแล้วก็หูเป็นคนแบบได้ยินเสียงอะไรง่ายเราก็ได้ยินเหมือนเป็นเสียงเสียงคนอะหัวเราะอยู่ข้างนอกแต่ว่ามันดึกแล้วคือคนก็ต้องกลับไปนอนหมดแล้วมันไม่ใช่มันไม่ใช่สามสี่มันไม่ใช่สามสี่ทุ่มพยายามฟังว่ามันอาจจะเป็นเสียงนกหรือเปล่าใช่ปะนกอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีแบบสามเสียง
อือฮึ อือฮึ นอนเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องเดินอีกเออ อืม ก็คือไม่ได้เป็นเสียงเดียวอะโต้ตอบอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออมันเป็นสามเสียงที่แบบขำๆกันอยู่ข้างนอกแต่มันไม่ใช่เสียงที่น่ากลัวแล้วมันเสียงแบบคนขำ
อือฮึ อ่าฮะ คนปกติเออ
เออก็เลยคิดว่าเออหรือมันอาจจะเป็นเสียงนกเสียงอะไรก็ได้อะไรเงี้ยก็ก็ไม่ได้คิดอะไรก็ก็หลับต่อไปได้แต่ว่ามันก็คงแปลกๆว่านกมาร้องอะไรแถวๆบนหัว
อ่าฮะ ไร อ่าฮะ อือฮึ เออ
พอตอนเช้ามาก็เล่าให้เขาฟังเขาก็บอกว่าอ๋อพี่ก็นอนไม่ได้เหมือนกันไม่ได้ยินเสียงเดินได้ยินเสียงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อยู่ข้างรอบ
อืมแล้วแต่ความคิดคนด้วยอันนี้ก็ต้องไปพิจารณากันเอง
ๆเออ บางบางคนที่ไม่กลัวเขาก็เขาก็คิดว่ามันเป็น
หลักวิทยาศาสตร์อะต้นมงต้นไม้เสียงใบไม้สีอะไรก็ว่าไป
เออใช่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 แต่พออยู่ตรงนั้นแล้วมันก็รู้สึกแบบว่าว้าวแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราถ้าจะเจอผีจริงๆจะทำยังไงอะ
เออ
ก็
แล้วยิ่งเป็นในป่าจะทำยังไงวะเข้าใจไหม
มันก็ทำอะไรไม่ได้บ้างก็ต้อง
ครับ
อึกอึกอะก็คงต้องแบบ
อืมก็ต้อง จำใจอ่ะอืมทำอะไรไม่ได้อะเออ
อึก อึกอะ ก็คงวิ่งไปไหนอะ
เออไงวิ่งไปไหนอะวิ่งไม่ได้
วิ่งไม่ได้
วิ่งไม่ได้
ก็คงต้องเออต้องเจอก็คือต้องอย่างนั้นอะ
หนีป่าราบมีอยู่จริง
หนีไปไหน
<laughs> ไม่มีไม่รู้
วิ่งไปมึงเจอเสือ
จะเอาตายเอาไหนก่อนนี่อย่างนี้เลยหน้าหลังกูยืนตรงกลางเลยเออตามมา
มึงหนีเสือป่าจระเข้อะเหมือนคือว่าข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มีก็คือ
มีเสือป่าจระเข้ อืมอืม
มีหมด
อ่าอืมก็แล้วแต่คนจะพิจารณา
แต่อันนี้คือจริงจริงๆอ่ะมันร้อยโลใช่ป่ะแต่ว่าเดินจริงๆคือร้อยยี่สิบโลคือพี่
ไม่เป็นไร
พี่ตุลาเขาก็ไม่เคยเดินมาก่อนเหมือนกันมันเป็นร้อยยี่สิบโลครั้งแรกไง
อือฮึ
อืมเขาก็แบบแรนดอมหาหาแคมป์นอนไปแล้วก็เดินต่อวันเขาก็ไม่รู้ว่าเดินเดินไปเท่าไหร่ต้องเดินไปถึงเท่าไหร่ถึงจะถึง
อือฮึ อือฮึ
เออเขาก็บอกไม่ได้ถามว่าพี่วันนี้เดินกี่โลคะเขาบอกก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยมา
อ้าวตายห่าตายแล้วไม่มีอะไรความแน่ชัดอะไรหรอก
เออบอกเอามันถึงไหนแล้วอ๋อไม่ไม่รู้เหมือนกัน เตรียมร่างกายให้พร้อม
อย่าเจ็บไข้ได้ป่วยเด็ดขาดบนนั้น
ใช่แล้วก็ต้องแบบต้องมีความระมัดระวังในการเดินคอยฟังเสียง คอยฟังเสียงว่ามันมีแบบว่ามีสัตว์อะไรไหมไม่ใช่ว่า
อือฮึก็ต้องเอาง่ายๆคือระมัดระวังระวังตัวเออ
เออระมัดระวังแล้วก็เดินเดินฟังเดินแบบฟัง
ไม่เดินชิวไม่ได้นะ
ไม่เดินมึงเดินชิว
เดินไปเรื่อยแพทย์ตกเขา
ไม่ได้เพราะว่าทางมันมันมีมันมีแบบทางที่มันเป็นทางนิดเดียวอ่ะข้างขวาก็เป็นเขา
อืม สูงชันอะไรก็ว่าไปใช่
ใช่นั่นแหละก็ค่อนข้าง
อืม
adventure มันโคตร
ต้องใครที่อยากไปก็ต้องลองดู
ๆเออสักครั้งหนึ่งสักครั้งหนึ่ง
ฝึกฝนตัวเองให้เพียบพร้อม
สักครั้งหนึ่ง
เพื่อผลประโยชน์อันดีที่สุด
นั่นแหละมาเมาให้ฟังแค่นี้
ได้ค่ะ
ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบายจ้าเฮ้ยอยากให้ทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ได้นะทุกคน
เออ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 สาสามารถสามารถสามารถ
เรื่องอะไรก็ตามแต่ จะเป็นคลิปอะไรก็ตามแต่เชิญคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
เออจัดไปค่ะ
บ๊ายบา ย